กราบสวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะครับ พบกับผม EK WARASIT Official เช่นเคยนะฮะ อันนี้เป็น part 2แล้วนะฮะ ต่อจาก part ที่แล้วเราก็คือเรามาอยู่ที่ Game Station นะฮะ อ่ะ ตอนนี้เราจะต้อง ไปไหนก่อนดี รถไฟนะฮะ นี่คือ Kissy Missy Standy นะครับผม กดฟังสักนิดนึง
Preparing for departure in 3, 2, 1. Choo-choo! Tickets, please! Tickets! Her name is Kissy, Kissy Missy. <laughs> Be safe and have fun.
ยังไม่หมดนะ
<laughs>
เสียงเขาเยอะมากเลย เอา What the heck เกิดอีหยังขึ้นกับคิสซี่ อ่ะ เดี๋ยวเราสับคันโยกอันนี้นะฮะ ฮึบ
Hi, kids.
หา
Welcome to the game station. I'm Stella, and we've got three super duper fun games to play. These little tests show us just how crazy strong and smart you are. Follow Mommy Longlegs down the stairs, and we'll start by playing Musical Memory. See you in a bit.
นั่นเหรอ ว้าว ประตูเปิดแล้วนะฮะ แต่ว่าผมขอสำรวจนิดนึง ตรงรถไฟนะฮะ รถไฟมีมือสีเขียวให้เราแต่เรายังไม่มีมือสีเขียวนะฮะ เดี๋ยวน่าจะต้องหาวิธีเอามือสีเขียวมาก่อนนะฮะ แต่เดี๋ยวเราลงไป Musical Memory ก่อนนะฮะ นี่คือ Bunzo Bunny นะครับผม เราจะไปเล่นมินิเกมของเขาก่อนนะฮะ นี่คือ โอ้มาถึงน้องก็สงสารน่ะ มีรูอะไรอยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะฮึบอุโมงค์อะไร Molding room นะฮะ มีอะไรเสียงอยู่ตรงนู้นฮึบมีเทปด้วยนะฮะ ขออนุญาตเก็บเทปนิดนึงนะ เครื่องเล่นอยู่นู่น เล่นกันเลยฮึบ Green Hand นะฮะ มือสีเขียวนั่นเองนะ มันสามารถเก็บพลังงานไฟฟ้าได้นะฮะ ไฟฟ้าจะอยู่ได้ประมาณ10วินะฮะ หลังจาก10วิพลังงานก็จะหมดลงนะฮะ เมื่อมีพลังไฟฟ้าอยู่ก็สามารถกดเข้าไปได้เลยนะ แล้วก็ โอ้ ต้องให้ทันเวลานะครับ ไม่งั้น <laughs> ไฟฟ้าหมดแล้วเครื่องจะปิดทันที ขอบคุณ Use Grab Pack อย่าง responsibility นะ มีความรับผิดชอบนะ เหมือนเดิมนะฮะ พอมันมีไฟเด้งขึ้นอย่างนี้เราก็กด ปึ๊บ มันก็จะเหมือนป๊อปคอร์นเลยไม่รู้อะไรนะฮะ <laughs> ตรงนี้ท่อมันไอ้นี่อยู่นะฮะ ซ่อมซะหน่อย โอเค แล้วก็กด สวิตช์อันนี้ เอาใหม่ เอาใหม่ ฮึบ โอเค มันคือวิธีขั้นตอนอะไรอะ ปั้นโมเดลมือเหรอฮะ เสร็จแล้วมันก็จะไปทางนี้เหรอ ต้องกดอะไรเพิ่มไหม รอกดอันนี้ปะ โอเค ต่อเลยนะฮะ อ๋อ เป็นการเพิ่มสีให้ถุงมือ แต่ว่าเกิด no paint in machine ไม่มีสีเหรอฮะ เราต้องไปเอาสีตรงไหนเอ่ย โอเคนะฮะ เดี๋ยวเรา ไปหาสีมาใส่ในเครื่องก่อนนะฮะ มันจะได้แบบว่าเครื่องจะได้ทำงานต่อนะฮะ นี่คือสีหรือเปล่า โอเคฮะ แล้วเราก็เอามาใส่ในนี้เลยนะฮะ โอเค เอาเลย ทาสีเขียวแล้วนะฮะ ตื่นเต้นสุดๆ นะ ฮึบ อ่ะ เลื่อนออกมานะฮะ เนี่ยเลิศสุดๆ นี่คือมีไฟอะไรไม่รู้ด้วยนะ กดปุ๊บเข้าไป เป็นการชาร์จพลังงานแล้วนะฮะ แล้วก็ไปแปะตรงไหนวะ โอเค ขึ้นไปเลยนะฮะ เห็นอุโมงค์แล้วใจไม่ดี แล้วก็เลี้ยวมาทางนี้ มันคือทางไปไหนเอ่ย เป็นทางกลับมาที่เดิมนะฮะ อันนี้มี standee ของ Bunzo Bunny ด้วยนะฮะ ไปเลย <gasps> What อะไรครับเนี่ย ฮะ
Welcome to Musical Memory. This advanced memory and cognitive recognition test is designed to stimulate several segments of the brain, allowing us to see how quickly and efficiently your brain works. A sequence of colors will be shown, and you must recreate the exact sequence using the buttons around you. Bunzo will slowly lower towards you.
ว้าว
When you complete a color pattern correctly, Bunzo will rise back up. When you input a pattern incorrectly,
ฮะมีตัวข้างบนเหรอ <gasps>
Bunzo will lower towards you faster.
ไฮ
If Bunzo reaches you, your test is over.
น่า กลัว
The test will become more difficult as it continues, with longer patterns in quicker succession.
โอ้
That's all. Good luck.
โชคดีนะ น่ากลัว เออ ไงต่อ
Oh, isn't it amazing?
หา
Mommy hasn't seen the place up and running in years. Mommy can only imagine how excited Bunzo must be. It's been such a long time since he's been able to play, to cheer, to eat.
เฮ้ย
Oh, that's the dinner bell.
มาตอน ไหน
Good luck.
ฮะ เออผมเดินกลับได้เลยไหมอะทางออกอยู่ตรงไหนอะทางออกปิดไปแล้ว Yellow นะฮะอ่ะ Yellow อยู่ไหน Yellow อยู่นี่ มันมาเรื่อยๆเหรอ Yellow Green อ่ะเขียวอ่ะอย่ามานะเฮ้ย
Green, red.
เหลือง เขียว แดง โอ้โห แล้วเล่นในโทรศัพท์ยากมาก
Yellow, green, red, blue.
Yellow Green Red อย่าพึ่งเฮ้ย Blue โอ้
Yellow, green, red, blue, blue.
Yellow Green Red Blue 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 โอ้ยมันมาใกล้แล้ว
Round 2.
โอ้รอบสองนะฮะ
Yellow.
Yellow เออ
Yellow, green.
Yellow Green อ่ะ
Yellow, green, red.
Yellow Green Red เฮ้ยทำไมมันเร็วขึ้นวะเฮ้ย เอออย่าเพิ่งมา
Yellow, green, red, blue.
Yellow Green Red Blue <laughs> อย่ามา
Green, red, blue, red.
Yellow Green Blue ใช่บอกผิดไอ้จ้าอย่าเพิ่งมา
Red, blue, red.
Yellow Green อย่าเพิ่งมา Red Blue เฮ้ยไอ้เชี่ยมันใกล้แล้ว Red Red
Yellow, green, red, blue, red, violet.
ฮะ yellow green red blue red violet violet อยู่ไหน violet โอ้โห โอ้ยหัวใจกูหัวใจกู
Round 3.
ฮะ
White.
white เพิ่มมาอีกแล้ว
White, violet.
White violet orange orange yeah
White, violet, orange, red.
white violet orange orange red
White, violet, orange, red, yellow.
เอาหาย
White, violet, orange, red, yellow.
white violet orange red yellow
White, violet, orange, red, yellow, blue.
white white violet orange white red yellow อ้าย ทันปะวะ blue โอ้ โอ้ โอ้
Round 4.
ฮะรอบสี่ blue โอ้ยกูจะตายแล้วนะ
J.
ฮะ blue J J คืออะไรวะ J อยู่ไหนอะเอา J อยู่นี่อะ
Blue, J, heart.
blue J J heart เหรอ โอ้ย พาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าพึ่ง orange จบสักทีเถอะ โอ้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 
Round 5.
โอ้ย
E, Burgundy, Ravenous, J, red,
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเฮ้ย
orange,
เฮ้ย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 
violet, West, banana, heart, violet, G, banana, smiling face,
ไหนอะ มันมาแล้ว
snow, massive, green, ravenous, violet, massive, massive, green, massive, 5,
ไหนอะปุ่มยกเลิกหาย
red, G, red, turquoise,
เอา ว้า เอาใหม่นะฮะอย่าไปยอมมันนะฮะ โอเคดีนะมันไม่ให้เล่นใหม่ อ้ายมึงมาอะไรเยอะแยะเนี่ย ทำไมปุ่มยกเลิกเมื่อกี้เห็นแวบๆมันอยู่ไหนล่ะ
Snow, banana, massive, massive,
เอออยู่นู่นอยู่นู่น
burgundy,
ทันไหมเอ้ยไม่ทันเฮ้ยอย่าพึ่งดิเฮ้ย
burgundy, blue, green,
ปุ่มปึ๊บเออเลิศ เอาสิเอาสิเอาสิ Bunzo เอายังไงล่ะ
It broke. That's no fun.
<laughs>
For doing such a splendid job, Mommy has decided to give you part of the code for the train. Look up.
หาแขนยาวขนาดนั้นเลย
Mommy was hoping the game could last a little longer. It's okay, though. Mommy knows other ways to play with you.
ไปแล้วนะ ประตูมาแล้วนะฮะ ไม่ได้ว้า โชคชะตานี่มันก็อะไรก็ไม่รู้เนาะ ผลักเราไปอีกทางหนึ่งอยู่เรื่อย อันนี้คือ เปิดได้หรือเปล่า โอเคไป ฮะ เสียงอะไรอะ กลับไปดูได้ปะ มัมมี่ทำอะไร Bunzo หรือเปล่า มัมมี่มันเก็บ Bunzo ไปแล้ว ขึ้นไปได้เหมือนเดิมนะ Bunzo เหมือนจะไม่อยู่หรือเปล่า ไม่อยู่แล้วมั้ง แสดงว่ามัมมี่จัดการไปแล้วนะ เฮ้อ ทางมันก็น่ากลัวเหมือนกันนะ ตรงไปเรื่อยๆเหรอ ว้าว Play Care ฮะ เดี๋ยวนะ Play Care เหรอ มีอยู่แล้วเหรอหรือยังไง มี standee ของตัวอะไรนะ บลอนเหรอ Playtime ฮะ ทำไมมันเป็น Playtime ไม่ใช่ Playtime เหรอ ตรงนี้เหมือนจะเป็นคลังของเล่นที่ว่าเขา ทิ้งยกเลิกโปรเจกต์ไปนะฮะ ว้าว ตัวใหญ่มากนะ บรอนแกตัวใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ ตรงนั้นมีประตูอะไรด้วยนะฮะ ทำยังไงต่อดี มีบันไดนะ โอเคมีบรอนอีกตัวนี้อีกตัวหนึ่งเดซี่โอ้ยฉันไม่ไหวจะกดแล้วนะ
I'm rooting for you. Get it? Root?
ฮะ มันหนักไปแล้วมันจะยกไปไหนมันจะอ๋อมีช่องตรงนี้ ก็คือ มีรางข้างบนนะฮะ เหมือนกับว่าจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรมีเทปอยู่ตรงนี้ด้วยเหรอ ต้องหาเทปเหรอเนี่ย โอเค มาถึงก็เจอเลยนะฮะไม่ต้องหาที่ไหนไกลโอเคไปเล่นเทปกันก่อนเลยนะฮะอยากรู้ว่ามันเกี่ยวกับอะไรนะฮะ โอเค
Well, it finally happened. After years of being ignored, the company actually heard all my complaints.
เหมือนเฟร นดี้เลยนะ
Yep, they listened to them very carefully. I guess my words must have really inspired them to take action. Because the next day I got demoted down here to the freaking island of misfit toys! Why do I talk to myself?
โอเคนะฮะ ว่ากันไปตามเรื่องราวนะฮะ มันต้องไปชาร์จกับอะไรเดี๋ยวผมต้องหา ปุ่ม นี่ไงตุ๊กตาที่มันอยู่ใน VHS นะฮะ ตรงนี้มีเหมือนกรงเหล็กไว้จับนะฮะผมซึ่งเราสามารถเอาใช้มือ grab pack ลากได้เลยไหมอะ ลองดูก่อนนะ ได้หรือเปล่า อ่ะได้นะฮะ มาเลย เริ่ม โอเค แล้วก็พลังงานสีเขียวนะฮะ แปะเข้าไป นี่ เรายกไอ้นี้ไปเพื่ออะไรเอ่ย คืออะไรเรายกไปเพื่ออะไรนะ ยกออกไปที่อื่นเหรอใช่ไหม อ๋อลองดูก่อน ยกมาเลยนะแล้วเราก็ถอยหลังมาแล้วก็ดึงออกมาเหรอ อ่ะลองดู ใช่แหละ โอเค อ่ะ โอเค ไป อันนี้มัน อะไรเนี่ยสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นเหรอ โอ้ my god ตรงนี้คืออะไรอ่ะ คิสซี่มิสซี่เหรอ Healthy bodies healthy workers โอเคนะ ตรงนี้ยกอะไรอีกอะ คืออะไร speedrun ดู ขึ้นไป เราอยู่บนนี้ก่อนสิ <laughs> เฮ้ยโล่งหัว <laughs> โล่งหัวใจเหลือเกิน อย่าล่วงโอเค อ้อมจากเสานี้โอเค เฮ้ย แล้วก็มาแปะอีนี่จบสิ้นสักที ชีวิตเรา ไป เฮ้ย โอเค ไปกันเลยนะ บันไดอะไรนะกลัวจังอ๋อมีบันไดตรงนี้ มันมากักขังเราไว้ทำไม <laughs> เอาออกสิ้นเรื่องมา เดินเข้าไปเลย ทางเดิมเหรอฮะ อ๋อ มันกลับมาที่เดิมนะ กลับมาที่ game station นะฮะ โอเคนะฮะ ก็ สำหรับ part ที่ 2 ขอจบเอาไว้เท่านี้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาลุย มันเหลืออะไรอะมันเหลือ statue กับ Huggy Wuggy ต่อนะฮะ โอเคนะฮะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง EK WARASIT Official เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะฮะ part 3เร็วๆนี้แหละฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม